ครับ นอกสนามไลฟ์ครับขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมายังสนามฟุตบอลหญ้าเทียมศรีลันฟุตบอลลิสต้าภูเก็ตครับมาชมเกมการแข่งขันมีอยู่ 14 คะแนนครับอยู่ในอันดับที่ 5 ของตารางส่วนทางด้านหอยทางเข้าสู่ในสัปดาห์ที่ 9 ครับตอนนี้ที่นำอยู่หัวตารางครับ ป้ายแดงครับจะได้บุกก่อนครับจากซ้ายไปขวาสมยศลองปั่นลูกนี้ก็ จะเป็นสมยศหรือคินนากรแล้วเลือกฝากไปดาบเคนยกมาหน้ากรอบแล้วมองเดียวเดียวเรียบร้อยเลยครับ เอาจนได้ครับปิยพงษ์วงนาครับมาลงมาในครึ่งหลังแล้วก็ปลดล็อกจนได้ครับขึ้นนำก่อน1-0โตลงไปขอเล่นกับเจ้าแอลปาดต่อสายันให้ไปเจ้าแอลทะลุขึ้นมาแล้วจริงตรงนี้โอ้เรียบร้อยเหมือนกันครับ กลับมาเท่ากันแล้วครับสุดยอดครับลูกยิงของทางด้านเจ้าแอลลาวีเลิศวงหัดครับ ตรงกลางวีระชัยตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้แม่ปัดได้ครับทางด้านนพนนท์แล้วซ้ำอีกทีหนึ่งอ่ะปัดแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลยครับมาเป็นทางด้านเจ้าแอลครับลาวีเลิศวงหัดครับ ลงมาในครึ่งหลังนี่2ประตูคนเดียวเลยครับ ที่ชัยครับโยกหนีแล้วเจอปิยพงษ์แล้วตัดสินใจยิงตรงนี้ก็ไม่ตรงกรอบ และผู้ตัดสินเป่าสัญญาณจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนของทางด้านคิงตู้แช่ครับพลิกสถานการณ์กลับมาเฉือนเอาชนะทางด้านหอยป้ายแดง XAB อันดามันไปได้2-1ครับนอกสนามไลฟ์ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับเกมคู่ที่2ครับ เดินนักกีฬาทั้ง2ทีมสัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านขับเจนพวกเขาอยู่ในอันดับที่11ครับมีอยู่4คะแนน แต่ตัก เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับส้มตำสองฝั่งโขงครับบุกก่อนจากขวาไปซ้ายปั่นของ ฝากตรงกลางครับสานนท์หาช่องแล้วกระแทกไปที่นิทัศน์ชุปานกลับตัวได้ตรงนี้แล้วยังไงโอ้ ผู้ตัดสินชี้จุดโทษเลยครับ มาเจตนาเป็นด็อกโซชัดเจนครับ นิทัศน์แปรตรงนี้ก็ไม่เหลือครับแปรตรงๆครับแต่ทางด้านสุวิทย์นั้นผวาไปทางด้านขวา ขึ้นนำแล้ว 1-0 ครับทางด้านส้มตำสองฝั่งโขง บอลทุ่มครับ ทุ่มขึ้นหน้าไปมนตรี ย้อนให้นุกูลตัดเข้ามาแล้วมองตรงนี้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้ทางด้านทรงศักดิ์ครับลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็บวกสกอร์ที่2ครับให้กับทางด้านส้มตำสองฝั่งโขงขึ้นนำเป็น2-0แล้วแม่เคาะวันทูออกซ้ายไปใหม่นุกูลย้อนมาอัมพรตัดเข้าไปในกรอบแล้วจริงตรงนี้โหเรียบร้อยครับ โอ้อะไรครับเนี่ย เอาจนได้อัมพรสังจันทร์ จะยิงยัดติดเบิร์นแล้วตรงนี้ครับติดที่ประทีป และผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนของทางด้านส้มตำ2ฝั่งโขงครับเอาชนะขับเจนไปได้ด้วยสกอร์3-0 นอกสนามไลฟ์ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับ เกมคู่ที่3ประจำสัปดาห์ที่9ครับ กีฬาทั้ง2ทีมสัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมทางด้านวีภูเก็ต FC นั้นพวกเขาอยู่ในอันดับที่7ของตารางครับมีอยู่ ก็เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับทางด้านเลดไดมอนด์ครับได้เล่นก่อนบุกจากขวาไปซ้ายครับด้านวีภูเก็ต จันยงเจาะออกซ้ายไปเจ้าสปาตันตั้งป้อมแล้วแปรลูกนี้โอ้โห ไม่เหลือครับตรงนี้ครับเดี่ยวเดียวขึ้นนำดาวซันโวเดี่ยวแล้วตอนนี้ครับ12ประตู วิโรจน์ปลูกไม้ดีจะลุยขึ้นมาพิเชษแจ่มกำเนิดไหลไปใหม่แล้ววิโรจน์ให้มาแล้วแปรของพรชัยเอาได้เหมือนกันครับ กลับเข้าสู่เกมครับทางด้านพรชัยจินดาครับ มาแล้วจันยงลงยิงแม่ไปติดวสันต์อย่างได้อยู่อีกจังหวะหนึ่งจันยงถ่ายมาแล้วยังไงตรงนั้นเรียบร้อยครับ เล่นกัน3คนหน้ากรอบครับแล้วจังหวะจบเป็นทางด้านปกรณ์สุขอนันต์ครับ กลับมาแซงนำอีกครั้งหนึ่งครับ เป็น2-1ตัดเข้าในมาต่อแล้วกระแทกออกขวาสุดเจ้าสปาตันไหลแล้วเอกพงษ์วางเท้ายิงตรงนี้โอ้โหสามเหลี่ยมเลยครับ นำเป็น3-1เลยครับจากเอกพงษ์เทพพัฒน์ครับ จันยงไหลไปอนุชิตจะหนีวสันต์เข้าซ้ายตรงนั้นลงยิงก็ไม่เหลือครับ ดอกนี้เต็มข้อครับของทางด้านอนุชิตย่องเส้งครับ นำห่างเป็น4-1เข้าไปแล้วพี่น้องครับ มาติดปิยพงษ์แต่จันยงครับสวนเร็วขึ้นมาแล้วอนุชิตเคาะไปเสาไกลแล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้เจ้าสปาตันครับยืนรออยู่แปรเอานิ่มๆเลยครับ ขึ้นนำเป็น5-1เข้าไปแล้วแล้วแม่ตอนนี้ดาวซันโว13ประตูแล้วครับเจ้าสปาตัน โอ้แล้วปกรณ์ลุยขึ้นไปแล้วเจ้าสปาตันยิงลูกนี้โอ้แฮตทริกเลยครับ โอ้แม่3ประตูคนเดียวเลยวันนี้ครับแฮตทริกอีกแล้วครับทางด้านเจ้าสปาตันครับธรรมรักษ์ดวงทิพย์ พิเชษตั้งให้นิรันดร์แต่ไม่มีช่องครับแล้วให้วสันต์ลองใส่ลูกนี้อย่างไปตรงตัวครับคาริเออังยังติดชลาชนแล้วตรงนี้ปกรณ์ได้หลุดขึ้นมาแล้วครับให้บอลเร็วมาเจ้าสปาตันแล้วแปะลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับ โอ้4ลูกคนเดียวเลยวันนี้เจ้าสปาตันครับ ทิพย์แล้วเป็นเจ้าสปาร์ตันโอ้ยิงไปไหนเลยไม่รู้ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวจบเกมครับก็เป็น3คะแนนของทางด้านวีภูเก็ตครับ เอาชนะเลดไดมอนด์ไปได้ด้วยสกอร์7-1 ตามชมกันต่อครับ เกมคู่ที่ 4 ประจำสัปดาห์ที่ 9 ครับในรายการ Nongkun Seanior League Season4 ครับ เชิญนักกีฬาสัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านธรรมลักษณ์ FC พวกเขามีอยู่ 10 คะแนนครับอยู่ในอันดับที่ 8 ของตาราง เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับ ธรรมลักษณ์ยิงเลยเจ้าเบนเอาสัญญาณมา เจ้าเจมลองยิงลูกนี้ <laughs> จะเล่นที่สามเหลี่ยมแต่บอลมันยังโค้งไม่พอตรงนั้น หลุดออกเจแปนหาช่องแล้วเลือกยัดมากิติพงษ์หลุดแล้วหน้ากรอบแล้วแปะลูกนี้ห่อเรียบร้อย ไปปล่อยให้กิติพงษ์ลงรักว่างอย่างนั้นก็เรียบร้อยเลยครับเจ้าซ้ายตะขอ ที่พิธีนันเคาะมาตรงนี้เฉลียวให้ไปอภิชาติตัดได้แล้วผู้ตัดสินเป่าสัญญาณจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนของทางด้านเต็กกิม FC ครับเฉือนเอาชนะธรรมลักษณ์ FC ไปได้ครับ1-0ไปครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับ เกมคู่ที่ 5 ประจำสัปดาห์ที่ 9 ครับในรายการ Nongkun Seanior League Season4 ครับสัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้าน MSKG บายผึ่งผายซีเนียร์นั้นมีอยู่ 16 คะแนนครับอยู่ในอันดับที่ 4 ของตาราง เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับ MSKG เล่นก่อนครับจากซ้ายไปขวา อานูดพันทิพย์เพิ่งกลับมาจากจิตสกรปิยพงศ์กระแทกขึ้นมาอ้าวทำลงเพชรปอดมีพื้นที่วางเท้ายิงอ้าว เจอทางด้านสมศักดิ์ครับต้องดูครับการเล่น ของเกมลุกแล้วเปลี่ยนจุดณัฐพงษ์ยิงตรงนี้โห เรียบร้อยเลยครับยิงเลียดเลียด น่าปลดล็อกได้ก่อนครับทางด้าน MSKG ครับจากณัฐพงษ์มากแจ้งครับ สมศักดิ์ยกตัวซ้ายที่พิชัยหมัดอาดัมพักป้อนตรงนี้แม่ไปโดนกรอบเจ้าเฟเดริกแล้วแม่ไปกระดกขึ้นมาแล้วเจ้าเอสอนเพชรตรงนั้นฝากมาเจ้าเฟเดริกย้อนคืนมาแล้วเจ้าวาลินยิงตรงนี้ก็หลุดออกหลังโปตัดสินเป่าสัญญาณจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนของทางด้าน MSKG ครับ เฉือนเอาชนะเฟน FC ไปได้ครับ1-0 ครับนอกสนามไลฟ์ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับ เกมคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์ที่ 9 ครับในรายการ Nongkun Seanior League Season4 สัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านทวิวัฒน์ FC นั้นอยู่ในอันดับที่ 2 ของตารางครับมีอยู่ 20 คะแนนครับ ส่วน เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับเอประตูรีโมทเล่นก่อนครับสายไปขวา ปุ่มเปลี่ยนออกขวามาลุงอรุณยีมุดดาตั้งป้อมแล้วยิงไกลเลยตรงนี้ผวาเหมือนกันครับทางด้านประยุทธ์ละสิทธิ์ แตะหนีอ้าวไปต่อได้ด้วยครับแล้วฝากมาพงศกรเข้าซ้ายยิงตรงนี้โหไม่เหลือ โอ้แม่ยืนอยู่เดี่ยวๆตรงนั้นครับจับขวาแล้วหวดด้วยซ้ายเลยพงศกรจีนาเสนาครับ ฝากมาชลสิทธิ์ขวาเติมของทางด้านลุงอรุณครับลุงอรุณให้ไปชลสิทธิ์พักบอลแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้เป็นทางด้านพงศกรครับขออภัย บวกสกอร์ที่2ครับพงศกรจีนาเสนาแล้ว2ลูกคนเดียวเลยครับ อัสนาวี สายเติมทางด้านลุงอรุณครับมีพื้นที่ตั้งป้อมแล้วยัดมาในกรอบแล้วไขว้ตรงนี้โอ้ โหสุดยอดเลยครับแม่ลูกไขว้ของทางด้านพงศกรจีนาเสนาแล้วก็แฮตทริกเลยครับทางด้านสทโทนครับ พงศกรจีนาเสนาครับคืนนำเป็น3ทิเลืองอรุณ ขวามาเจ้าโอรัฐพลยัดเข้าไปในกรอบแล้วข้ามหลอกโอ้โห ยังไปติดนาวี อัสนาวีซ้ายมาชลสิทธิ์ ชลสิทธิ์เจอกับอาทิตย์ตรงนี้โยกแล้วเจาะขึ้นไปอัศวีแปรลูกนี้โห ง่ายๆเลยครับ หลุดขึ้นไปคนเดียวเลยครับอัศนาวีฮายิบีลัง ไปก่อนยังได้บอลทุ่ม อดิศักดิ์ ไหลไปสิริยัดเข้ามาหน้ากรอบแล้วท่านรองประวิตรโหเอาจนได้ครับแม่ สกอร์ตีไข่แตกครับได้จากท่านรองประวิตรสิทธิเรืองอรุณครับ ตามมาเป็น1-4เข้ามาในกรอบแล้วยิงตรงนี้ก็ยังไม่ได้ครับและผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนครับของทางด้านเอประตูรีโมทครับเอาชนะทวีวัฒน์ FC ไปได้ครับด้วยสกอร์4-1ครับ